ไม่ส่งกันพบทบทวนที่เยอะนี่ก <barriers> <ular> <veces low> ันะในรายการรบทบกวนที่เยอะนี่กันน้การสัมภาษณ์ไอทีนี่กันนะอันว่าดังเปียว่าที่เป็นดังในจุ่มภาษาที่ไรแต่หลสังในเพื่อนเพจเช่นไอทีเลสังในก็ในยูทูบเลสังในสัมภาษณ์ไอทีนี่กันนะก็มีในที่มาสอนเหตุรายเหตุังเขียวแรงใน เออสำเร็จหรือไนี่กันเนาะส่งมีีน่กก็าให้แม่ดูเลยกันเนาะยลก็เขาที่เอาลิงมันวางไว้ในคลิปนี่กันเนาะมาดูซ้ำกันกันเนาะยกเลิกยกก็ห้อาเลิกเลิกขนาดนึงกันเนาดตั้งก่อนตั้งยาวนี่กันเนาะ มาเลือกที่เจคกมาเลือก YouTube นี่ก่ะนเนาะอันนี้ทีเดียวกนะ็มาตัวนี้กันนะก็ตัวนี้กันนะ แล้วก็เลือกสกเลือกขึ้นมาหนึ่งอันกันเนาะแล้วก็มาเฮ็ดให้กึ่งตานนั่นกันนะเนาะแล้วก็มาเลือกสีเหมือนกันนะก็เลือกสีสีเหลืองกันเนาะทองสาดนี่กันเนาะตังเขียวแรงนี่กันเนาะอันงทังสุดเราก็เอาอะไรมาหนึ่งเขียวแรงอันนียก็เอาเท กาปีไมาที่งอันนี้กันเนาะกาแฟยี่ก็มะลายสีอ่ะเนาะสีตัวนรกค่ะเนาะลายสียีวก็มาเลือกสีกันสีเขียวกันเนาะสีเขียวยี่ก็ ยกัก็กาแฟมาแถวหนึ่งอันค่ะอ่าก็ีแรงยสกเนาะสีเรงเกยอินกนาะ mm hmm. ยก็ละมาเรื่องคิวแรงควบอย็นกันะนะคำามาดีเนกันนะคำวมาในกวันดีเน ยกเาดี๋ยวมาเอาเลยยามันป้องกันดกันเนาะยวมันลียกันเนาะยวกลงค่ะยกวเออ มันเลือกเจ้งไหนทางกันเนาะเลือกจรงวงวงกลมสีขาวคันเนะาะแล้วก็ให้มันเมียนหนังในกลางนังันนะบอก็ไน้งคันเนาะ ก็นี่กนี่ปันกันกันเนาะแวก็มาแทงแถบด้กันเนาะแลยวก็มันเดียงปนเด้แงนี่กันเนะยวก็บงลิยามันกันเนาะลิยามันมาห่มกันกันเนาะแล้วก็เดี้ยนดินแดงทางกำกันนะยลวก็ตกลงกันนะเออแี้วก็ยวก็มา Mình được anh ấy nè được này ha nè